วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเก็บ ผลฟิกนะฮะ เป็นสายพันธุ์ white อิสราเอลเนาะ ก็คือเป็นผลแรก ของสวนเราเนาะ นะครับ ผมจะเปิดเพื่อนๆดูนะ นี่ครับ นี่ฮะ สุกแล้วน้องจะเป็นสีออกเหลืองๆอ่อนๆอย่างนี้นะฮะนะครับ อันนี้สุกได้ประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ผมต้องเก็บแล้ว เดี๋ยวผมต้องกลับกรุงเทพ นะฮะ นี่ผมเกษตรวันหยุดนะครับ สิบวันมาครั้งหนึ่ง นะครับ นะฮะ ผลเนี่ยเพื่อนจะสังเกตออกทุกข้อตาเห็นปะเนี่ย นะครับ ติดง่ายครับเพื่อนผมเด็ดแล้วนะเนี่ย นะฮะ white อิสราเอลนี่เขาบอกว่าอร่อยมากนะครับ ผมผมไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงนะครับ สามารถกินได้เลย แต่จริงๆล้างน้ำหน่อยก็ดีมันจะสกปรกใช่ไหมฮะ เช็ดที่แขนเนาะ นะครับ ชวนเพื่อนปลูกกันนี่เวลาเด็ดปุ๊บเนี่ยยางมันจะไม่มีใช่ไหมเพื่อนคือมันมัน เรามันผลไม้เวลาส่วนใหญ่ที่มันมียางอ่ะเวลามันแก่ หรือมันสุกคือมันสุกแล้วไม่ใช่มันแก่ผมพูดผิดเวลามันสุกแล้วเพื่อนมันจะยางตรงนี้มันจะไม่หยด นะครับ อืมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูเนื้อข้างในกันนะเพื่อนเนาะชวนเพื่อนมาปลูกกันนะ ปลูกไม่ยากเพื่อนอ่ะผมบีละ นี่เพื่อน สีจะไม่ไม่ค่อยสวยนะแต่เขาว่าอร่อยเหลือเกินผมลองชิมก่อนนะครับผม ข้างในจะมีเม็ด texture เหมือน ทุกสายพันธุ์เลยเนาะ ต้องบอกฟิกเนี่ย เอ่อมีทั้งหมดสามร้อยกว่าสายพันธุ์นะนะครับ ทั่วโลกนะนะครับ แต่ส่วนใหญ่ในเมืองไทยก็จะเริ่มมีแล้วนะครับผมมีเยอะนะฮะ เอ่อเขาบอกว่าเป็นผลไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ นะในยุคกรีกโบราณเนี่ย เอ่อ ใครที่ไปรบชนะเนี่ยเขาจะมอบเอ่อผลฟิกเนี่ยให้เป็น รางวัลพระราชทานเลยนะนะครับผม นะครับเป็นผลไม้ นอกจากศักดิ์สิทธิ์แล้วยังมีประโยชน์ด้วยนะครับใครปลูกแล้วก็จะอยู่เย็นเป็นสุขนะนะครับ ทำมาค้าขายขึ้นเนาะอุดมสมบูรณ์นะครับ ชิมแล้วนะฮะ อร่อยสมเขาล่ำลือจริง มีความหอมเหมือนดอกไม้ต่างๆแต่ว่ารสชาติเหมือนน้ำผึ้งนะครับหวานเหมือนน้ำผึ้ง อืม อืม สมแล้ว ที่เขา เรียกว่าเป็นเทพนะฮะ อร่อยมากๆผมต้องขยายพันธุ์แล้วฮะ ว่าอร่อยจริง อร่อยแบบ ลึกล้ำนะครับ ผมว่าอร่อยกว่าหลายๆสายพันธุ์ที่ผม ได้กินมานะนะครับวันนี้ผมให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยเรื่องความอร่อยนะครับ ขอชิมต่อนะฮะ แล้วผลใหญ่ไงครับ กินวันละสามผลก็อิ่มแล้วเนี่ยเราปลูกไว้เนี่ย มีกินตลอดเพื่อนเขาจะทยอยสุกนะฮะ นะครับ เพื่อนหามาปลูกกันผมเองก็กำลังขยายพันธุ์นะครับผม ใครอยากได้พันธุ์สายพันธุ์อะไรก็ทักไว้กดไลค์กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวมีผมมีแบ่งปันในในราคาไม่แพงแน่นอนนะครับผม นะครับผมไม่ได้เน้นกำไรนะฮะ ครับเพื่อนผมไปแล้วครับเพื่อนสวัสดีครับ